สวัสดีครับวันนี้เราจะมาเล่นบอดี้เวทสำหรับผู้เริ่มต้นกันนะครับจะเป็นท่าที่ไม่ยากมากนะครับเดี๋ยวตามผมมาครับมาเริ่มเล่นทีละท่ากันเลยนะครับ p u ชอัพก่อนนะครับเราจะใช้เข่าอยู่กับพื้นนะครับท่านี้จะไม่หนักมากนะครับการแขนเท่ากับช่วงไหล เอาติดพื้นเลยนะครับไปเรื่อยๆครับเอาเท่าที่ได้ก่อนนะครับ just gotta get there sometimes I feel like all is lost but I know it's not true I won't put up my balls in the mood but then I cut myself off from the rest of the room I know that I can heal it all if you're patient and soon it can all be worth it all the searching pain is never really perfect. damn it hurts man I could feel like the turbulence and it's concerning I've been looking for a purpose I hope it's worth it ก็ค่อยไปนะครับพัฒนากล้ามเนื้อหน้าทอ้องต้นขาโอเคนะครับ oh, so ต่อไป เราจะมายกสะโพออกขึ้นกันครับนะฮะเกรงกล้ามเนื้อก้นขึ้นนะฮะค้างไว้2วิแล้วค่อยลงนะครับดันขึ้นค้างไว้2วิลง I just gotta get through, cause I feel like taking off. Find a place with the view. The pain is never gonna stop if it's controlling you. I know the time can heal it all. I just gotta get through. I just gotta get through. Gotta get through this. Life is a nuisance. I have some nuisance. I try to be human. Find a solution. A, solution. a place like this, it's a like this up. So you can go pick the bad or the good. Got a glass halfway. I know it's easier to hide and just to lay low. คอร์สนะครับแต่ไม่ง่ายใครลงได้เท่าไหร่เอาแค่นั้นนะครับนะฮะ

ต่อไป Run in place วิ่งอยู่กับที่นะครับวิ่งช้าๆไปเรื่อยๆนะครับยังไม่ต้องยกเข่าสูงมากเพราะว่าเรายังไม่แข็งแรงมากนะครับ S <S> ครับเราจะได้กล้ามเนือ้อน้องนะครับข้อเท้าต้นขานะครับถ้ารันอินเพรสนี่ก็เผาไขมันได้ดีนะครับ ต่อไปเราจะวิ่งยกส้นเท้าขึ้นนะครับเอาส้นเท้าให้แตะหลังมือนะครับสปริงข้อเท้าขึ้นไปนะครับเชื่อว่าท่านี้หลายๆคนไม่น่ามีปัญหานะครับเขาไขมันได้ดีครับ ต่อไปเราไปก็บิ้งแชกันนะครับเราจะได้ข้ามเนื้อขาน่องนะครับหัวไหล่ I'm stuck between a rock and a hard place. Do I work hard or live in my pace? You're only young once. Yeah, that's all great. But I also want a future where I'm okay. Living life is doing lots of cocaine. Wait, no, it's living with no shame. Wait, the bicep, I guess it's different for each of us, and it's okay. Well, I just wanna be happy, how to get way. Way. you ask me like so so time. So to but try to do what you love and done Cause there's so many differences in each of us Trust your gut, it can show you what you want Living life every day, late at night, not okay. All I want and I pray. all I need ่อไปยืนแยกขานะครับยอ่อย่อเท่าที่ได้นะครับเหยียดขาอีกข้างหนึ่งตึงออกไปนะครับยอ่อนะครับตามองไปเท้าหน่อยก็ดีครับยอ่อย่อเอาย่อเท่าที่ได้นะครับไม่ต้องลงลึกมาก ต่อไปเรามาขายแพงกันครับขายแพงแขนสองข้างกว้างเท่าไหร่นะครับยืดตัวตรงออกไปครับ้าไงไว้ครับตรงนี้เราจะได้แขนไหล่จนจังลำตัวหากเมื่อยมากสามารถเอาข่าวลงพื้นแล้ว พักแป๊บหนึ่งแล้ขึ้นมาใหม่ได้นะครับทางไว้ครับโอเคหัดไปนะครับ เราจะเหมือนไฮแพลงเมตสกี้แต่ว่าเราจะเอาขาก้าวขึ้นมานะครับก้าวขึ้นมาครับแล้วขึ้นมาครับลงก้าวขึ้นมาครับไม่ยากนะครับแค่ก้าวขึ้นมา นะครับโอเคหมบรอบแล้วนะครับพัก3นาทีแล้วกลับมาเล่นเหมือนเดิมอีกครั้งหนึง่งนะครับหากใครยังไหวสามารถเล่นได้ถึง3รอบสู้สูครับคุณทำได้